โรงเรียนบ้านบาหอยนะคะ ยังระลึกถึงโรงเรียนเก่าอยู่นะคะวันนี้ก็รู้สึกยินดีกับครูเจี๊ยบนะคะเป็นน้องที่น่ารักแล้วก็เป็นเพื่อนที่สนิทนะคะ ซึ่งได้ร่วมงานกันมา เกือบครบสองปีนะคะ มีเก้าวันนะคะจึงจะครบสองปีนะคะ จากการที่ได้ร่วมงานกับครูเจี๊ยบมานะคะเจี๊ยบเป็นคุณครูที่มีความรับผิดชอบนะคะต่อหน้าที่ภาระงานที่มอบหมาย จากท่านผอนะคะมีบ้างเล็กน้อยที่ผิดพลาดไปนะคะ ก็ขออวยพรให้ครูเจี๊ยบนะคะย้ายไปอยู่โรงเรียนใหม่ ขอให้มีความสุขและกลับไปอยู่กับครอบครัวก็ขอให้มีความสุขตามที่ได้คาดหวังไว้นะคะ แล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะแล้วก็จะเก็บความทรงจำที่ดีๆที่เรามีให้กัน ที่ตรงนี้นะคะซึ่งเป็นแผ่นดินบาโหยนะคะอยู่ที่ไหนเราก็เป็นครูนะคะก็ขอให้เรานั้น ได้ระลึกว่าเราเป็นครูแล้วก็เป็นคนดีของ ลูกศิษย์ ทุกคนนะคะวันนี้พูดไม่ออกนะคะได้แค่นี้นะคะ ก็ขออวยพรให้โชคดีตลอดไปค่ะ